ครับ
เจริญพรวันนี้ ก็ได้ทำอาหารโดยที่โจ้ย ได้มาขอให้อาตมาทางวัดม่วงตารศทำอาหารไป ให้ที่โรงพยาบาล ก็เลย มอบให้มิดไนท์ไข่ตอนลูกศิษย์ ทำข้าวมันไก่ แล้วก็จะฝากให้โจ้ยไปให้กับบุคลากรทางแพทย์ที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมนะให้ได้ทานกันนะเพราะว่าเหน็ดเหนื่อยต่อการ ต้องมาดูแลผู้ป่วยนะดูแลเรื่องของการกักกันโรคก็ดีรักษาก็ดีก็เลยขอนำอาหารไปให้ทานกันขอให้ ปลอดภัยจากโรคทุกๆคนนะขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับและเจริญพร
ครับผม นะครับขณะนี้ก็ คุณโจ้ยนะครับได้เข้ามารับมอบอาหารเป็นข้าวมันไก่ 136 กล่องนะครับแล้วก็เป็นตัวแทน
136 กล่อง
รับไปส่งให้กับทาง โรงพยาบาลเพื่อมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับด้านขวามือของผมนะครับพี่เปิ้ลนะครับ ร้านมิดไนท์ไก่ตอนเป็นผู้ปรุงนะครับ ก็ขออนุโมทนา ท่านหลวงพ่อแล้วก็คุณโจ้ยแล้วก็พี่เปิ้ลด้วยนะครับได้เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ขอขอบพระคุณครับ ได้
เดี๋ยวก่อนได้ครับ เดี๋ยว ถุงมือผมนี้ก่อนค่ะ
ใช่ใช่พี่ใส่ถุงมือถุงมือ ถุงมือมี นี่ถุงมืออยู่นี่พี่
สวัสดีครับวันนี้แอดมินนำภาพบรรยากาศ สดๆนะครับณ วัดม่วงตะลดนะครับ ก็ขณะนี้ ที่ ศาลาทรงไทยนะครับณวัดม่วงตะลดนะครับ ก็วันนี้เป็นโอกาสพิเศษนะครับที่ ท่านหลวงพ่อนะครับท่านหลวงพ่อพระอาจารย์ พระครูกวิสุทธศาสตร์นะครับท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดม่วงตะลดนะครับ ร่วมกับพี่ หลวงพี่ที่มาบวชที่นี่นะครับแล้วก็สึกไปแล้วเป็น เจ้าของร้านมิดไนท์ไก่ตอนตรง วัดกลางนะครับเจ้าอร่อยเจ้าดังเลยก็มีความประสงค์ที่จะวันนี้ทำอาหาร เย็นนะครับไป มอบให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับที่โรงพยาบาล ตอนนี้กำลังจัดเตรียมกันอยู่ตอนนี้ บ่ายเกือบบ่ายโมงเดี๋ยวนัดหมายกับ คุณจอยนะครับว่ามารับอาหารประมาณสัก2 โมงกว่านะครับเพื่อนำไปจ่ายแจกให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลนะครับ ก็ วันนี้ ทีแรกที่มีเป้าหมายเอาไว้ก็คือคิดว่า100กล่องนะครับแต่ตอนนี้ น่าจะเกินนะครับน่าจะเกินไปละ น่าจะเกิน
ประมาณร้อยเท่าไหร่
ตอนนี้น่าจะร้อยกว่าแล้ว
ร้อยอะไรนะครับ
124ประมาณ โอเคประมาณ
นะครับก็ต้อง
อ๋อตอนนี้ เฉพาะที่นู่นใช่ไหม124
130
นะครับ
124
135 150ประมาณ150
ประมาณ 150
ในส่วนของไก่นะครับก็ข้าว1 กล่องนะครับเต็มจานเลยนะครับแล้วก็
ใส่
มี
เอาแบบปิดได้
ข้าวต้มมัดนะครับเป็นอาหารว่าง ใส่ไปให้ด้วยนะครับ1กล่องนี่ ผมว่าทานอิ่มเลยนะ ทานอิ่มเลยแล้วก็ด้วยระดับ
พอ
เชฟใหญ่เจ้าของร้านมิดไนท์ไก่ตอนพี่สวัสดีครับเดี๋ยวคุยกับผมนิดนึง
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้มายังไงมายังไงไปยังไง
อ๋อวันนี้พอดีหลวงพ่อให้มาช่วย ทำข้าวครับ
ครับพี่เป็น บวชที่นี่เนาะเมื่อรอบ
ครับผม บวชที่วัดม่วงตะลดพอดีก็
ครับแล้วก็
อยากจะช่วยทางวัดด้วย
ครับ ก็ต้องขอบพระคุณอนุโมทนาด้วยแล้วก็
ครับสาธุ
วันนี้ที่มาทำนี่ ไก่ประมาณกี่ตัวนะครับพี่
ไก่ก็10 กว่าตัวนี่แหละครับ
ไก่10 กว่าตัวแล้วก็ข้าว
ข้าวก็หม้อเบอร์45ครับไม่ได้ช่างไปหม้อเบอร์45ครับ
เต็มหม้อเบอร์45นะครับ
ครับผม
ครับผม ก็ ผมได้ทานแล้วก็รับประกันความอร่อยด้วยนะครับแล้วก็ปริมาณนี่พอเพียงกับหนึ่งท่านเลยวันนี้ท่าน หลวงพี่หลายๆรูปนะครับแล้วก็ทาง คนงานของวัดก็กำลังช่วยนะครับ วันนี้ด้านหลังที่เห็นนะครับก็จัดเตรียมเอาไว้ร้อนๆเลยนะครับช่วงเย็นช่วงบ่ายๆเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มีเพื่อนโจ้ยเรานะครับที่ช่วงนี้ก็คือได้ออกไป ทำอาหาร ส่งมอบให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับคุณโจ้ยก็เป็นเพื่อนกับแอดมินนะครับก็ได้ มีปณิธานมีจิตอาสามี เขาเรียกอะไรอ่ะ จิตสาธารณะนะครับที่จะช่วยเหลือนะครับสังคมนะครับก็อันนี้สำหรับของทางวัดม่วงตะลด ก็ท่านหลวงพ่อก็มีเมตตานะครับเล็งเห็นความสำคัญของบุคลากรทางการแพทย์นะครับ เผลอแป๊บเดียวผ่านไป1 ปีนะครับปีที่แล้ว เรา จัดอาหารแจก คนที่ได้รับผลกระทบโควิดนะครับถ้าท่านเป็น FC ของทางวัดม่วงตะลดนะครับก็ จะพอจำได้เราแจกอาหารมื้อกลางวันกับผู้ที่ มีผลกระทบทางสังคมทาง ปากท้องที่ตกงานนะครับ ใช้เวลาไป30วันนะครับก็มีคนมารับอาหารในแต่ละวันเป็นจำนวนมากนะครับอาหารหลายร้อยกล่องหลายร้อยชุด ในปีที่แล้วนะครับเปิดแว็บเดียวผ่านมา1ปีละ ปีนี้จริงๆโควิดมันก็ห่างหายไปเป็นพักนะครับ แต่ตอนนี้ โควิดมา ข่าวสารข้อมูลเนี่ยในตัวเมืองนี่มาแรงมากๆเลย มีความอันตรายแล้วก็มีการแพร่เชื้อกระจายไปเกือบทุกจุดละนะครับก็ ไอ้ตรงส่วนเนี้ยก็บุคลากรทางการแพทย์ก็มี ต้องรับบทหนักนะครับยังไงก็ อยากจะให้ ญาติโยมทุกท่านนะครับที่ได้รับชมรับฟังก็ช่วยดูแลสุขภาพนะครับอันไหนที่ไม่จำเป็นก็ไม่ควรออกไปไหนนะครับใส่แมสตลอดเวลา 24 ชั่วโมง นะครับ
ไหน อันนั้นแมส
นะครับก็ นะฮะ1กล่อง ก็หลวงพี่กำลัง รวบรวมนะครับก็ ทั้งรสชาติอันนี้รับประกันนะครับแล้วก็ความสะอาด ของทั้งผู้ปรุงนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มมีอะไรเรียบร้อย อันนี้อยากจะส่งต่อ เป็นภาพหนึ่งบรรยากาศเป็นหนึ่ง วาระนะครับเป็นหนึ่งสิ่งที่ด้วยความห่วงใยของท่านหลวงพ่อแล้วก็ของพี่เจ้าของร้านมิดไนท์ไก่ตอนนะครับยังไงก็ได้มาร่วมบุญแล้วก็มาอาสาช่วยปรุง ข้าวนะครับก็ด้วยความถนัดแล้วก็เพราะว่าเป็นร้านที่ขายอยู่แล้วนะฮะ อยู่ตรงเลยเซเว่นไปนิดนึงนะครับถ้ามาจากทางตลาด ร้านมิดไนท์ไก่ตอนเปิดขายกี่โมงพี่
เปิดขาย5 โมงเย็นครับถึงเที่ยงคืนครับ
เปิดขาย5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับถ้าใครสนใจก็ไปอุดหนุนพี่เขาได้นะครับวันนี้พี่เขามา ช่วยทางวัดช่วยหลวงพ่อนะครับเพราะว่า พี่เขาเพิ่งจะสึกไปนะฮะมาบวชมา อะไรมาบวชที่วัดนี้นะครับเพิ่งจะสึกไปนะครับอันนี้ก็ตั้งปณิธานบอกท่านหลวงพ่อไว้ว่าถ้ามีสิ่งที่จะช่วยเหลือสังคมได้นะครับก็ยินดีมาช่วยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่เหมาะที่อย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ส่งกำลังใจนะครับให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับเพราะว่าเขาก็เหน็ดเหนื่อยนะครับ อันนี้มันเป็น สิ่งตอบแทนเป็นขวัญกำลังใจเล็กๆนะครับที่ทางวัดได้มอบให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับ แล้วก็ร่วมมือกับทาง เจ้าของร้านมิดไนท์ไก่ตอนซึ่งเป็นลูกศิษย์วัดที่นี่นะครับ แล้วก็เพื่อนจอยนะครับ จอย ได้ร่วมปรุงอาหารแล้วก็ช่วย ทำอาหารแจกนะครับแต่วันนี้ก็ท่านหลวงพ่อก็ได้นำ เมนูข้าวมันไก่นะครับ จะได้ส่งต่อให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับ
ค่ะ ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวเอาสักหน่อยนะ <laughs> ไม่เอา ครับ ก็ ในภาพนะครับอันนี้ ก็จะเป็น ข้าวมันไก่นะครับ ทีแรกตั้งเอาไว้น่าจะ100นะครับแต่ตอนนี้น่าจะเกินนะครับก็อาจจะ แบ่ง ผมไม่แน่ใจว่าคุณโจ้ยเขาเพื่อนโจ้ยจะนำส่งให้ในส่วนไหนบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆก็จะเป็นมื้อเย็นของทางโรงพยาบาล นครปฐมนะครับโรงพยาบาลเมืองนะครับเป็นส่วนเล็กๆเป็นสิ่งเล็กๆของความตั้งใจนะครับเป็นน้ำใจของทางคณะสงฆ์ แล้วก็ญาติโยมลูกศิษย์ของที่วัดม่วงตะลดนี้นะครับที่จะได้ นำส่งมอบให้กับทาง บุคลากรทางการแพทย์นะครับ ก็เป็นภาพที่เห็นแล้วก็ปิติยินดีนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ เรา ช่วยเหลือกันนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ มี เหตุการณ์ร้ายแรงหรือว่ามีสิ่งที่ ภัยต่างๆนะครับก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับโดยที่ ในส่วนของวัดม่วงตะลดเนี่ย ที่ผ่านมาเมื่อมีเหตุการณ์ใดๆถ้า ในส่วนที่ทางวัดนี้สามารถที่จะช่วยได้นะฮะแม้ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็ท่านหลวงพ่อก็ยินดีนะครับที่จะร่วม ช่วยเหลือนะครับ ข้าวสารนะครับก็คือของทางวัดก็ต้องขออนุโมทนาท่านที่ได้ทำบุญมานะครับส่วนหนึ่งข้าวสารที่ได้ นำมาเพื่อแจกให้กับพวกผู้ป่วย ญาติผู้ป่วยติดเตียงนะครับแล้วก็ผู้ยากไร้นะครับ วันนี้คิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะก็ได้ทำเป็นอาหารปรุงสุกแล้วก็ จะได้นำมอบแก่บุคลากรทางการแพทย์ต่อไปนะครับ ในส่วนโอกาสต่อๆไปอันนี้เดี๋ยวลองดูความเหมาะสมแล้วก็ดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีไป จะ มีความ มี สามารถที่จะทำไปจุดไหนได้บ้างแต่คิดว่าการเปิดโรงทานในส่วนของแอดมินเองความคิดว่าตอนนี้น่าจะ ยังไม่มีนะครับเพราะว่าตอนนี้การล็อกดาวน์ของตัว จังหวัดเองก็ไม่มีการล็อกดาวน์นะครับเพราะว่าก็ผู้คนก็ยังไปมาหาสู่ได้แต่ก็ต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้เมื่อ อีกส่วนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เปิดโรงทานเพราะว่า ตอนนี้ขอความร่วมมือจากทางหน่วยราชการเพราะว่าโควิดมารอบนี้มันเป็นสายพันธุ์อังกฤษนะครับการติดเชื้อเนี่ยมันจะติดง่ายมากนะเพราะฉะนั้นจริงๆก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็คิดว่าคงจะหาวิธีแล้วก็หาหนทางในการช่วยเหลือแบ่งเบา นะครับความ อะไรอะความทุกข์ยากแล้วก็บางทีอาจจะช่วยเหลือด้วยวิธีอื่นๆใน สถานะใน โอกาสในสิ่งที่คิดว่า พอจะมีช่องทางที่ช่วยเหลือได้นะครับก็ส่วนวันนี้นะครับจะนำบรรยากาศ เบื้องหลังนะครับเพราะว่าผมมาช้านิดนึง พวก พี่ๆกับ ท่านหลวงพี่ก็แล้วก็พ่อครัวก็ได้ทำอาหารไว้ เรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังบรรจุกล่องนะครับเป็นข้าวมันไก่น่าจะร้อยกว่ากล่องนะครับเพื่อนำไปแจกให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลนครปฐมนะครับ ช่วงบ่ายเดี๋ยวจะมีเพื่อนจอยนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบเพื่อนจอย ข้าวต้มปลาหน้า วัดทุทีนะครับก็เป็นเพื่อนกับแอดมินนะครับก็มีจิต อันเป็นกุศลนะครับได้ร่วมทำอาหาร ไปมอบให้กับทาง โรงพยาบาล แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ติดต่อกันมาหลายวันแล้วแล้วก็ผมก็เห็นภาพมีหลายๆท่านนะครับที่ได้มอบ วัตถุดิบนะครับ มีทั้งหมู นะครับที่ตลาด แล้วก็มีทั้งกุนเชียงอันนี้ผมเห็นภาพแล้วยังไงก็ขอบพระคุณแทนโจ้ยเขาด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งที่ได้มาก็คือจะนำมาปรุงอาหารแล้วก็ เอาไปแจกกับบุคลากรทางการแพทย์นะครับสำหรับใครบางท่านเนี่ยก็ได้ร่วมสนับสนุนเป็นเงินให้กับทางเพื่อนโจ้ยเขาไปนะครับอันนี้ก็ ถ้าโจ้ยเขาคงทำคนเดียวเนี่ยคนที่กำลังคนเดียวคงจะทำไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับผมเข้าใจเพราะว่า ก็พอเข้าใจแล้วก็พอจะมองเห็นภาพนะครับก็ถ้ามีคนที่มีความสามารถ ที่จะพอจะช่วยเหลือสละ เล็กๆน้อยๆก็ช่วยๆกันไปนะครับก็คืออย่างน้อย ตอนนี้ขวัญกำลังใจของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าตอนนี้ ในสถานการณ์เนี่ยผมว่านครปฐมนี่ มันเป็นเขตสีแดงเข้มนะครับมีการติดเชื้อค่อนข้างสูงนะครับ 2 วันนี้ เมื่อตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้มีข่าว ลือมากมายนะครับรอทางจังหวัดเขาออกมาแถลงอีกทีในส่วนของตลาดสดในจังหวัด ในตัวเมืองนะครับอันนี้ยังไม่อยากจะพูดมากนะครับ ก็ต้อง ขอบพระคุณนะครับก็มี ช่วงบ่ายๆเดี๋ยวในอีกส่วนหนึ่งในช่วงที่ตอนเพื่อนโจ้ยมารับ เดี๋ยวจะนำภาพเก็บภาพตอนส่งมอบให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่ได้ ติดตามรับชมนะครับข่าวสารของทางวัดม่วงตะลดนะครับ ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับดูแลสุขภาพด้วยครับ